สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพียบ Level5 Channel กับเกม Ragnarok M Classic กันอีกเช่นเคยนะครับมีหลายคนเนี่ยเข้ามาถามใน live stream กันบ่อยเลยนะครับผมว่ายังเล่นเกมนี้อยู่ไหมก็ต้องตอบตามตรงว่ายังเล่นอยู่ปกตินะครับผมแต่แค่ไม่ค่อยได้ไลฟ์เนาะเนื่องจากว่าคอนเทนต์ในปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากขนาดนั้นแล้วนะครับแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยนะครับผมตัวทางตัวเกมเนี่ยจะมีการอัปเดตตัวของอาวุธม่วงหรือว่าอาวุธดาวนะครับในส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเอ่ย offhand เอ่ยนะครับผ้าคลุมรองเท้าเนี่ยเพิ่มเติมด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราอาจจะถึงเวลาที่จะต้องหาเงินแล้วก็เตรียมเงินกันเพิ่มเติมกันอีกนะครับผมแล้วปัจจุบันเนี่ยผมมีวิธีการหาเงินยังไงกันบ้างนะครับผมที่จะได้เซนีหรือว่าจำนวนเงิน M เนี่ยในแต่ละวันนะครับผมถ้าหากพร้อมรับชมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Ragnarok M Classic กันด้วยนะฮะ UG Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรออยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่าหรือกลัวเปลืองเน็ตไหมขอแนะนำโปรแกรม UG Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้แม้ปิดมือถือปิดคอมปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตามสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ประหยัดอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่แล้วก็ค่าไฟหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้นผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้นสามารถปล่อยเกมหนักๆได้หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่าแต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียวสามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรกหรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level 5 Channel กันด้วยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมสิ่งที่ผมเนี่ยกำลังหาเงิน M อยู่นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีเงิน M อยู่ที่ประมาณ 122 นะฮะที่เตรียมพร้อมเอาไว้นะครับผมเผื่อว่าจะมีการอัปเดตในเรื่องของไอเทมต่างๆนะครับผมที่จะเข้ามานะฮะภายในเร็วๆนี้เนาะส่วนตัวที่ผมเนี่ยเล็งไว้แล้วที่จะซื้อเพิ่มนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ 2 อย่างถึง 3 อย่างนะฮะนั่นก็คือผ้าคลุมส่วนของ offhand นะฮะอันนี้เนี่ยก็จะไปซื้อของที่มันตีบวกสูงกว่านี้นะครับผมแล้วก็ส่วนของรองเท้าเพิ่มเติมด้วยทั้งหมดประมาณ 3 อย่างนะฮะส่วนของเครื่องประดับเนี่ยอาจจะยังไม่ชัวร์เท่าไหร่เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยพอเรารู้แล้วนะครับว่าของเนี่ยที่มันจะมาเพิ่มเติมแล้วมันก็ค่อนข้างมีมูลค่าสูงเพราะว่าเราอาจจะต้องขยับขยายในเรื่องของการตีบวกตั้งแต่บวก10ไปจนถึง12แล้วหรือว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยมีเงินเยอะหน่อยก็อาจจะไปถึง15แล้วเนี่ยเราเนี่ยจะหาเงินจากตรงนี้ยังไงบ้างนะครับผม สิ่งแรกเลยก็คือปกติผมก็จะฟาร์ม paper เหมือนเดิมนะครับผมตามปกติเลยเนาะซึ่งมันก็จะได้เงิน M ต่อวันนะครับผมไม่รวมการขายของหรือว่าขายขยะเพิ่มเติมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ2ล้าน2จนถึง2ล้าน5ตามปกติแล้วก็โอริอีรูเนี่ยผมก็จะไม่นับด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดแรกเนาะที่ถ้าหากว่าถ้าเราเนี่ยไปฟาร์ม paper นะครับผมเราจะได้เงินประมาณเท่าไหร่คือพูดสั้นๆง่ายๆไปเลยละกันนะครับส่วนในเรื่องของหินแดงต่างๆเนี่ยโอเคผมก็อาจจะไม่นับด้วยละกันนะครับผมซึ่งถ้าหากว่านับเนี่ยมันขายแล้วเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ 700,000 กว่าๆนะครับก็ตีกลมๆว่าประมาณนั้นแหละเอาไว้สุดที่2ล้าน5ละกันนะฮะต่อมานะครับผมอีกส่วนหนึ่งนะฮะส่วนที่2ที่เราเนี่ยเราจะฟาร์มเป็นประจำทุกวันเลยนะครับเป็นจุดหนึ่งเนี่ยที่ไม่ว่ายังไงเดี๋ยวผมแนะนำว่าทุกคนเนี่ยควรจะฟาร์มเอาไว้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ dungeon นะฮะซึ่งในแต่ละวันเราจะได้ขวด stamina ฟรีมาอยู่แล้ว30 stamina ในแต่ละวันเพิ่มเติมนะฮะแนะนำว่าให้กวาด dungeon Rift ตรงนี้เอาไว้อย่างน้อยวันละ1ครั้งนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะได้คูณ3นะครับผม1ครั้งในทุกๆวันได้ตัวของเซนี่ได้ของเพิ่มเติมที่เราจะเอามาขายได้เพิ่มเติมด้วยซึ่งถ้าถามว่าเราจะฟาร์มจากตรงนี้เนี่ย30 stamina แล้วมันได้เงินคูณ3เนี่ยจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอโลกของนะครับผมที่อยู่ในกระเป๋าออกไปให้หมดก่อนละกันเนาะ อ่ะโลกของที่มีออกไปในกระเป๋าให้หมดก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้มาดูกันเลยว่าของที่เราได้มาเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่กันนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะ อ่ะอันนี้ที่ฟาร์มเรื่อยๆแล้วไม่ได้ขายนะครับได้อยู่ที่1,200,000นะครับผมแต่ว่าเราจะไม่นับนะฮะเดี๋ยวเราจะมานับกันแค่ในจุดที่เราเนี่ยฟาร์มในวันต่อวันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะกดไปเลยละกันนะครับจะได้อะไรบ้างเนาะได้เงินนะครับผมมาทั้งหมด 80,000 นะฮะอันนี้เนี่ยก็คือเป็นจุดแรกนะฮะที่เป็น 80,000 เนาะกับจุดที่2ก็คือของแต่ละอย่างที่เราจะได้มาทั้งหมดเนี่ยมันจะรวมๆกันประมาณ9อันนะฮะนี่3 4 5 6 7 8 9นะครับซึ่ง9อันก็ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยเนาะยิ่งได้บวกเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็จะได้เงินเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นกับส่วนอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็จะได้ขยะจิปาถะเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของขวดตัวของหินตัวของชิปพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ยังขายออกอยู่เรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าหากว่าใครไม่อยากขายไม่อยากจะเสียเวลาขายเนี่ยมันสามารถเก็บไว้ส่งกิจกรรมพวกกิจกรรมส่งของกิลกล่องกิลที่จะมาตรงกลางพรเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะได้พวกหินธาตุเพิ่มเติมที่เราเนี่ยจะนำมาใช้งานโอริอีลูเนี่ยผมก็จะไม่นับเหมือนเดิมนะครับผมถ้าหากว่านับของตรงนี้เนี่ยจาก 80,000 นะครับผมแล้วก็ขายพวกของต่างๆจากในดันเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่ามันก็ได้เงินเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะนี่เห็นไหมผมขายของพวกนี้ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บที่เพิ่งได้มาใหม่เนี่ยก็ได้มา 240,000 แล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็รวมๆก็ประมาณ 300,000 แล้วนะฮะอ่ะ 300,000 กว่าแล้วนะครับผมในการกวาด dungeon เพิ่มเติมนะแต่ถ้าหากว่าเราเอาของพวกนี้เนี่ยเพิ่มเติมไปขายด้วยที่เราซื้อเรากวาดได้มาใช่ไหมตะกี้นะครับผมมีอะไรบ้างชิปประมาณ200อันนะครับ 40,000 นะครับผมแล้วก็มีขวดนะครับประมาณ200อันนะฮะ 40,000 นะฮะก็รวมๆตรงนี้ก็ประมาณ100,000นะครับผมเพราะว่ายังขาดหินดาบด้วย 200นะฮะ40,000นะครับผมส่วนหินธาตุเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าจะเอาไปทำธนูแล้วก็มายัดร้านขายหรือว่าจะเก็บไว้ใช้เนี่ยตรงนี้ผมจะไม่ขอนับตัวของหินธาตุละกันนะฮะตรงนี้เราก็จะได้มาเพิ่มเติมเนี่ย2.8 ล้านแล้วนะครับผมจากการกวาด dungeon ตรงนี้เนาะในแต่ละวันนะครับผมแนะนำว่ายังไงเนี่ยก็ควรจะกวาดเอาไว้นะฮะ กับส่วนที่3นะครับผมเหมือนเดิมเลยนะฮะตัวของอาหารนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าแปลว่ามาดูคลิปใหม่เนี่ยผมจะพูดถึงละกันนะฮะซึ่ง NPC ที่เราเนี่ยจะเข้าไปสู่สมาคมอาหารเนี่ยจะอยู่ตรงด้านบนนะครับผมตรงนี้เลยเนาะ อ่ะมาถึงข้างบนแล้วนะฮะให้คุยกับ NPC ทางเข้าสมาคมอาหารแล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับผมโดยตรงนี้เนี่ยนะครับจะมี NPC ตัวหนึ่งนะฮะที่เราสามารถทำ quest ตรงนี้ได้ในทุกๆวันนะครับซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยสามารถทำแล้วจะได้เซนีอยู่ที่ 70,000 นะครับแนะนำว่าใน ID เนี่ยเราควรจะทำทั้งหมด 3 ตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะสลับเข้าอีก ID หนึ่งแล้วก็มาทำให้ดูแล้วกันเอ้ยแต่ลืมไปวันนี้ผมทำไปหมดแล้วเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะได้อยู่ที่ 70,000 นะครับผมต่อ 1 ตัว ซึ่งเราทำ3ตัวเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ 201,000 นะครับก็แนะนำว่ามาทำกันด้วยนะครับผมอ่ะ 201,000 นะฮะแค่นี้เนี่ยเราก็จะได้เงิน M รวมๆนะครับผมอยู่ที่ 3M แล้วนะครับต่อ 1 วันนะฮะถัดมาเนี่ยมีอะไรอีกเพิ่มเติมนะฮะที่จะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยหาเงิน M จากตรงนี้เพิ่มเติมนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ dungeon นะฮะซึ่งแน่นอนว่าพอเราได้ stamina รายวันมาเพิ่มเติมใช่ไหมปกติเนี่ยจะได้ตรงนี้นะครับผมอยู่ที่ 150 ต่อวัน บวกกับตรงนี้เพิ่มเติมนะครับผมที่เราเนี่ยต้องกวาด dungeon Rift อยู่แล้วนะครับผม 30 ต่อวัน จะเป็น 180 แปลว่าเราเนี่ยจะมี stamina ในการกวาด dungeon เพิ่มเติมอยู่ที่ 150 ต่อ 1 วันนะครับแน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้เอามาทำแบบที่ผมทำเนี่ยในทุกๆวันหรอกเพราะว่าเราอาจจะต้องเอาไปลงเค้กนะครับผมเพื่อแลกของในแต่ละสัปดาห์เพิ่มเติมด้วย หรืออาจจะลงในส่วนของ ดันอื่นๆเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของพระราชวังวิญญาณที่จะต้องกวาด 5 ครั้งต่อ 1 สัปดาห์นะครับผมที่มันจะทำให้ตัวละครเติบโตเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเราก็อาจจะต้องเอาพลังงานเนี่ยมาลงตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับส่วนพลังงานที่เหลือเพิ่มเติมเนี่ยผมก็มักจะเอาไปลง dungeon นะครับผมอยู่ประมาณ 2 อย่างนะฮะที่จะลงก็คือ 1 เลยก็คือ dungeon boss นะฮะซึ่ง dungeon boss เนี่ยเวลาที่เราลงนั้นนะครับผมมันก็จะได้พวกของต่างๆที่เป็นของบอสแต่แน่นอนว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเราอาจจะมี item บางชิ้นที่มันอาจจะขายยากหรือว่าขายไม่ค่อยออกละแล้วก็มันฟาร์มเนี่ยมันก็ออกยากอย่างพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยผมก็จะไม่ขอนับละกันเหมือนเดิมนะครับแต่เนื่องจากว่าแน่นอนว่าตอนนี้ของที่มันเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นของม่วงหลายชิ้นเลยซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องใช้ item เนี่ยหลายอย่างที่จะทำมาอัปเกรดเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกของหัวใจนะครับผมที่จะเอาไปทำพวกของดาวอื่นๆตัวของ ผ้าดำนะครับผมหรือว่าบางชิ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นของจาก mini boss ต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะครับอย่าง Warrior View นะครับผมหินดงหินดำเอ่ยนะครับหรือว่าพวกของ mini boss 110นะฮะอย่างพวกอันนี้ก็ต้องใช้นะครับผมอันนี้ก็ต้องใช้นะฮะอันนี้ก็ต้องใช้นะครับผมซึ่งมันมีหลายอย่างที่ต้องใช้ด้วยนะฮะตรงนี้เองเนี่ยก็จะได้เงินเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆอยู่เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าใครจะแบ่ง stamina ในการลง MVP แล้วก็ mini boss นะครับผมตรงนี้เนี่ยผมอาจจะไม่นับในรายวันละกันนะฮะแต่ที่ผมเนี่ยฟาร์มประจำเลยนะครับก็คือตัวของตำนานบ้าโลกละกันนะฮะซึ่งตำนานบ้าโลกเองเนี่ย แน่นอนว่าเหมือนกันเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีในเรื่องของไอเทมอกดาวมาเนี่ยที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะต้องใช้ไอเทมเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยยิ่งพวก tier หลังๆเนี่ยก็จะยิ่งใช้เยอะมากขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกหางปลาเอ่ยนะครับผมพวกอันนี้เอ่ย Earth Elemental นะครับผมหรือว่าตัวของไดแซนหรือว่าพวกของกระดูกนะครับผมของพวกนี้เนี่ยจะเริ่มขายดีมากยิ่งขึ้นแล้วของเลเวลต่ำๆก็ยังขายดีอยู่ไม่ว่าจะเป็นพวกของ110ท่อนไม้ถุงเท้าผ้าดำนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวก Walk Warper นะฮะหรือว่า IQ นะครับผมหรือว่าของช่วงเลเวล 70-80 ตรงนี้เนี่ยก็ยังขายออกอยู่ปกติด้วยเหมือนกันนะฮะซึ่งปัจจุบันตัวละครตัวนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ฟาร์มนะเพราะว่าเอาพลังงานเนี่ยไปลงกับตัวเด็กนะครับผมโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับผมในการลง dungeon พวกนี้เนี่ยถ้าหากเราเอาของทุกอย่างนะครับไปขายเนี่ยที่มันขายออกแน่นอนนะครับผมต่อ1รอบในการลงเนี่ยจะได้เซนีอยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 400,000 เซนีนะครับผมและเราเนี่ยมี stamina รายวันจะอยู่ที่150นะฮะในทุกๆวันนะครับซึ่ง150เนี่ยจะลงได้ประมาณ5รอบนะครับผมเราเนี่ยจะได้จากตรงนี้เพิ่มเติมผมตีกลมๆไปเลยละกันนะครับผมประมาณ 2M นะครับซึ่งเราเนี่ยจะได้เงิน M เพิ่มเติมมาอยู่ที่ 5M กว่าๆแล้วนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับผมในการหาเงิน M เพิ่มเติมนะครับผมก็จะเหลือในส่วนของการล่าบอสแล้วนะฮะซึ่งช่วงนี้เนี่ยพอเราเห็นว่า เราเนี่ยจะต้องหาพวกของต่างๆที่เป็นขยะบอสเริ่ม tier สูงๆเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมเพื่อที่จะนำมาขายเพราะช่วงนี้คนดึงเยอะนะครับผมก็แนะนำว่าเริ่มกลับมาล่าเนี่ยก็จะได้ของได้เงินเพิ่มมากขึ้นนะฮะถ้าหากว่าตีเฉลี่ยกลมๆนะครับไอเทม mini boss ต่อ1อันเนี่ยจะอยู่ที่ 200,000 เราล่าได้10ตัวซึ่ง10ตัวเนี่ยมันอาจจะ drop สัก4ชิ้นละกันอันนี้ในกรณีที่แบบว่าดวงซวยขั้นสุดแล้วนะฮะประมาณ4อันหรือว่า5อันละกันนะครับผมก็จะตีเงินจาก mini boss ตรงนี้เนี่ยให้ประมาณ 1M นะครับผมละกันเนาะอ่ะ 1M นะครับก็จะได้เป็น 6M แล้วเนาะอ่ะส่วนหนึ่งนะฮะกับอีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น MVP อีก5ตัวซึ่ง MVP อีก5ตัวเนี่ยก็แน่นอนว่าผมตีให้สัก 1M ละกันเนาะเพราะว่าขยะ MVP เนี่ยมันจะ drop ง่ายกว่า mini boss ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็บางตัวเนี่ย drop 2ชิ้นขึ้นไปด้วยซ้ำนะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็จะได้มาประมาณ 7M แล้วส่วนที่เหลือนะครับผมแน่นอนว่า ของอื่นๆเพิ่มเติมที่เราลงจากตำนานบ้าโลกเนี่ยนอกจากว่าเราเนี่ยจะได้ตัวของขยะเพิ่มเติมที่เราเนี่ยจะนำไปขาย ที่เราจะขายตัวของตลาดกลางหรืออะไรเพิ่มเติมแล้วเนี่ยเรายังได้ตัวของ Stone of All Things ด้วย ซึ่ง Stone of All Things เนี่ยมันเอาไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นนะฮะการเอามาทำตัวของเตาเพลิงหลอมนะครับเพื่อหลอมตากลุ่มดาวนะฮะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตอนที่ผมทำไป 40 อันเนี่ยผมก็ใช้ Stone of All Things ที่ผมฟาร์มมานะครับเพราะมันฟาร์มมาแล้วเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะในแต่ละสัปดาห์เลยนะครับก็สามารถใช้มาทดแทนไอเทมพวกนี้ได้นะครับผมกับส่วนที่2เนี่ยนะครับผมในเรื่องของการทำพวกแฟชั่นต่างๆนะฮะที่เราเนี่ยอาจจะขาดพวกวัตถุดิบต่างๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับขยะบอสพวกนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานแทนไอเทมพวกนี้ได้ด้วยนะครับผมซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยมาทำสมุดเพิ่มเติมอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมได้หรือถ้าหากว่าใครอยากจะนำไปทำเงินได้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสร้างพวกไอเทมนะครับผมที่เป็นระดับสีเขียวละกันนะครับผมสีเขียวที่อาจจะมีคนเนี่ยซื้อเยอะหน่อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เสื้อกล้ามนะครับที่ทำจาก custom นะครับผมเป็นระดับล่างๆเนาะทีละ4อัน5อันแล้วก็ใช้ตัวของ Stone of All Things แล้วก็เอาไปโยนขายในตลาดซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันไม่ได้บอกว่า custom เนี่ยมันขายดีนะซึ่งเราอาจจะต้องไปหาดูเอาเองนะครับผมว่ามีไอเทมชิ้นไหนที่มันสามารถสร้างนะครับผมที่เป็นขั้นแรกได้แล้วก็ไปโยนในตลาดนะครับผมเพื่อที่จะให้คนเนี่ยไปซื้อนะครับตีบวกแล้วก็ทำการอัปเกรดเป็นขั้น2เพิ่มเติมได้เนี่ยอันนี้ก็ต้องไปดูเอาเพิ่มเติมอีกทีนึงละกันนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ทำนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราเอาตัวของ All Things ตรงนี้เนี่ยไปทำอย่างเงี้ยแล้วขายได้เพิ่มเติมเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมว่าจะได้เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8M 9M 10M เลยด้วยซ้ำนะครับผมแต่ส่วนตัวผมก็ทำสมุดนะทำสมุดไปเรื่อยๆนะครับผมจะสมุดไปเรื่อยๆปัจจุบันก็มี ATK อยู่ที่ 1,000 นะครับแล้วก็มีเลือดอยู่ที่ 15,000 เนาะก็ยังทำได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับยังขาดของเยอะเลย ตรงนี้เนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมที่เราเนี่ยจะสามารถหาเงิน M เพิ่มเติมในการเตรียมตัวนะครับผมเพื่อที่จะไปทำของม่วงในอนาคตเพิ่มเติมด้วยละกันนะครับผมแล้วก็เก็บเงินเอาไว้ซื้อของเพิ่มเติมในการอัปเกรด ไอเทมต่างๆในตัวเราเพิ่มเติมด้วยนะฮะเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้ามีการอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็มีชุดม่วงเข้ามาแล้วเนี่ยอันไหนสลับสไนเนี่ยใช้งานแล้วค่อนข้างคุ้มนะครับผมหรือว่าเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยนะครับผม damage มันเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนหรือว่าใช้ในแง่ของ PVP เนี่ยจะดีมากขึ้นแค่ไหนบ้างนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Ragnarok M Classic กันไว้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ